สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Social Refresh ครับกับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังกันเช่นเคยนะครับทาง RMUTP Live ครับ ช่องทางในการติดตามของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Live นะครับใน YouTube Channel ของเราครับ RMUTP Live รวมไปถึงช่องทาง Social Media ต่างๆด้วยยังไงก็ฝากคุณผู้ฟังครับติดตามช่องทางนะครับของเราด้วยนะครับ RMUTP Live นั่นเองไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Facebook ครับรวมไปถึงช่องทางผ่านเว็บไซต์ด้วยนะครับที่ ออไลฟ์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ คุณฟังครับ Social Refresh ของเราครับแน่นอนว่าเราจะมีข่าวสาร ในโลกโซเชียลครับนำมาอัปเดตกันทุกสัปดาห์เลยนะครับเรื่องไหนเด่นเรื่องไหนดังเรื่องไหนที่เป็นกระแสอยู่นะครับ Social Refresh ของเราจะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันนะครับรับรองว่าไม่พลาดข่าวสารนะครับถ้าติดตามรายการของเราอย่างแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้ เปิดรายการมาเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างจะ เป็นข่าวสลดทีเดียวแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ เราได้ยินข่าวแบบนี้กันมาบ่อยมากๆเลยนะฮะซึ่ง ประเด็นนี้เนี่ยนะฮะหรือว่าเรื่องราวนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะครับมันมี เกิดขึ้นแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่า เราจะแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้อย่างไรดีนะครับล่าสุดเอาอีกแล้วครับคุณผู้ฟังครับลืมเด็กไว้ในรถโรงเรียนอีกแล้วนะครับมาพบอีกทีเนี่ย น้องเสียแล้วนะครับ ก็เมื่อประมาณช่วง สิ้นเดือนที่แล้วนะครับนะประมาณ สามสิบสิงหาคมนะครับ ที่จังหวัดชลบุรีเนาะนะฮะมีการรับแจ้งเหตุครับว่ามีเด็กนักเรียนเสียชีวิตอยู่ภายในรถตู้นะครับของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ใน อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับเจ้าหน้าที่ก็ รีบเข้าไปตรวจสอบนะครับพร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลพานทองแล้วก็หน่วยกู้ภัยนะครับ ที่เกิดเหตุพบรถตู้รับส่งนักเรียนนะครับยี่ห้อโตโยต้าจอดอยู่ ซึ่งบริเวณด้านหลัง รถตู้คนขับเนี่ยนะครับพบร่างของเด็กหญิงเขมนิจทองอยู่หรือน้องจีหุ่นครับอายุเจ็ดขวบ นักเรียนชั้นป สองนะครับ นอนเสียชีวิตอยู่ภายในรถสภาพคว่ำหน้า ก็มีเลือดออกทางปากแล้วก็ตัวซีดด้วยนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ พบกระเป๋าเป้สะพายสีดำและแก้วน้ำเนี่ยวางอยู่ จากการสอบถามคุณครูครับเบื้องต้นให้ข้อมูลว่าเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อขับรถมาจอดเพื่อให้เด็กลงกันที่โรงเรียนเมื่อเห็นว่าเด็กลงหมดแล้วก็ขยับรถมาจอดที่โรงจอดรถเพื่อเตรียมที่จะรับเด็กไปส่งที่บ้านในช่วงเย็น พอเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาได้เตรียมที่จะเอารถมารับเด็กเพื่อที่จะไปส่งที่บ้านพบว่าน้องจีฮุนนอนอยู่ จากนั้นก็ได้ทำการเรียกน้องโดยการจับขาแต่น้องไม่มีการตอบรับตอนนั้นยอมรับว่าตกใจจนทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ได้จับขาน้องแล้วเรียกอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีการตอบรับหรือขยับตัว จึงรีบไปแจ้งครูคนขับรถและครูคนอื่นๆให้มาช่วยกันตรวจสอบ โดยพบว่าน้องไม่หายใจแล้ว ทางด้านนางสาวเมธิกาโกศลปรังศรีอายุ สามสิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องจีฮุนเนี่ยนะครับและนายไทยอนันต์ทองอยู่อายุ ยี่สิบแปด ปีคุณพ่อได้เดินทางมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.พานทองเพื่อเป็นหลักฐานเหตุประมาททำให้ลูกของตนต้องมาเสียชีวิตเพราะความไม่รอบคอบของครู แม่ของน้องจีฮุนครับได้เปิดเผยว่าวันนี้ช่วงเย็นมีครูมาหาที่บ้านมาด้วยกันสามคน มีครูประจำชั้นครูรับรถรับส่งนักเรียนเนี่ยนะฮะแล้วก็ครูพี่เลี้ยง ที่นั่งมากับเด็กๆบนรถ เมื่อมาถึงบ้านก็อ้ำอึ้งไม่พูดอะไร แต่ถามกับแม่น้องว่าน้องมีโรคประจำตัวอะไรไหมเพราะมันมีเหตุที่ไม่อยากจะให้เกิด แม่ก็รีบถามกลับไปเพราะกลัวว่าจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับลูกเรา กลัวว่าลูกจะโดนทำไม่ดีหรือว่าถูกข่มขืนแต่มีคำตอบที่ไม่คาดคิดเลยว่าครูจะพูดว่าลูกเราไม่หายใจแล้ว ตอนนั้นแค่ได้ยินเราก็ช็อกแล้วทำอะไรไม่ถูกเลยได้แต่ถามครูไปว่าเพราะอะไร กว่าจะได้คำตอบก็เค้นอยู่นาน อีกอย่างตนคิดว่าลูกตนไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆแล้วอยู่ตั้งปสองตัวโตขนาดนั้นครูไม่เห็นเหรอว่าเด็กไม่ได้ลงจากรถ ตนติดใจการเสียชีวิตของลูกสาวเพราะกลัวว่าไม่ใช่เหตุการณ์เสียชีวิตแบบขาดอากาศหายใจแต่กลัวเป็นการถูกทำร้าย และทำอะไรไม่ดีและอำพรางศพหรือเปล่าที่ตนสงสัยตนไม่อยากให้ลูกตนต้องมาตายฟรี ยืนยันว่าจะสู้เรื่องนี้ต่ออย่างเต็มที่เพราะที่ผ่านมาเราก็ยอมจ่ายค่าเทอมแพงๆจ่ายค่ารถรับส่งลูก เพื่ออยากให้ลูกได้ไปเรียนแบบสบายๆได้เรียนที่ดีๆ ยืนยันว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดและจะหาความยุติธรรมมาให้ลูกเราจนได้เพราะเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของเรา ทางด้านตำรวจจะได้ส่งศพของน้องจีฮุนไปตรวจผ่าชันสูตรศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับเพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตของน้องจีฮุนและก็เรียกครูที่เกี่ยวข้องเข้ามาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปอันนี้เป็นเนื้อหาข่าวครับคุณผู้ฟังครับซึ่งล่าสุดนั้น ทั้งคู่กรณีครับทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีทนายความอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เรื่องนี้ดังมากนะครับนะฮะออกโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยด้วยนะครับซึ่งก็มีบทสัมภาษณ์หลายๆคนนั้น อาจจะได้ดูไปแล้วนะครับก็หลักๆคุณแม่เนี่ยติดใจว่าทำไมถึงไม่เห็นลูกสาวนะครับคือเอาจริงๆแล้วคุณแม่ไม่เชื่อว่าเป็นการเสียชีวิตโดยการลืมลูกสาวเอาไว้ในรถซึ่ง มันมันมันไม่ make sense อะไรแบบเงี้ยนะคุณแม่เขาอธิบายว่าอย่างนั้นอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังครับเรื่องนี้ก็ต้องผ่านการสอบสวนจากเจ้าหน้าที่กันต่อไปนะครับหลักๆแล้วผมคิดว่ามาจากความประมาทเลินเล่อนะครับ โอ้นะฮะเรื่องนี้ ฟังแล้วก็หดหู่นะครับ แล้วก็ตกใจมากๆนะครับ เรื่องของการลืมเด็กไว้ในรถนะเรื่องของการ อาจจะประมาทนะคนเราทำอะไรเดิมๆซ้ำๆทุกวันนะฮะสุดท้ายแล้วเราก็ เริ่มที่จะละหลวมกันซึ่งมันก็เป็นธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นการสวมใส่แมสแบบเนี้ยนะเราใส่กันทุกวันนะฮะแล้วก็เราระวังตัวกันมานานพอจนถึงเวลาหนึ่งปุ๊บ เราก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่าอะไร ผ่อนคลายอะนะเริ่มที่จะไม่ระวังตัวกันมากขึ้นพอไม่ระวังตัว ก็มีผู้ ติดเชื้อนะมีผู้ที่เป็นโควิดเนี่ยนะฮะกลับมาอีกอะไรแบบนี้เนาะนะอย่างไรก็ตามเราก็ต้องอยู่กับมันนะฮะเราก็ต้องสวมใส่แมสให้เป็นจิตจลักษณะกันไปนะครับก็ กาดอย่าตกก็จะเป็นดีที่สุดนะเนาะนะแต่ว่าเราใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังควบคู่กันไปได้นะครับเช่นเดียวกับเรื่องราวของการ ดูแลเด็กๆนะบนรถเนี่ยเราเจอบ่อยมากลืมเด็กบนรถเนี่ยบ่อยจริงๆนะฮะข่าวนี้ไม่ใช่ครั้งแรก นะเราเจอแบบนี้กันมาโอ้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะเพราะฉะนั้น ตรวจสอบตรวจทานกันให้ดีแล้วก็น้องๆหนูๆนะฮะ รู้จักวิธีนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะต้องสอนเด็กๆด้วยนะครับว่าเอ๊ะถ้าติดอยู่ในรถเนี่ย ต้องทำตัวอย่างไรนะครับถึงจะเอาตัวรอดได้นะครับปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือเด็กๆหลายๆคนก็มีนะผมว่าก็มีนะคุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อให้นะครับก็ ใช้โทรศัพท์มือถือให้เป็นประโยชน์หรือว่าการทุบกระจกรถการเรียกหาคนที่อยู่แถวนั้นอะไรแบบนี้ก็น่าจะช่วยได้นะครับอันนี้ก็คือเด็กรู้เรื่องหน่อยเนาะแต่ถ้าเด็กเล็กมากๆจริงๆเนี่ยนะอย่างไรก็ตามผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่รับผิดชอบดูแลนะครับก็ต้องดูแลกันให้ดีนะครับอย่าลืมเด็กไว้ในรถนะฮะบางทีเด็กมันหลับอ่ะ บางทีเด็กมันหลับอยู่ใต้เบาะอยู่ตามอะไรอย่างเงี้ยแล้ว แล้วไม่เห็นก็ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอืมนะฮะ เพราะว่าอยู่ในรถแล้วมันมันไม่มีอากาศหายใจหลายๆชั่วโมงนะเราอยู่ในลิฟต์แป๊บหนึ่งเห็นไหมเนี่ยเรายังหายใจไม่ออกเลยเรายังแน่นเลยเนาะนะแล้วก็เด็กที่อยู่ในรถโดยขาดอากาศหายใจเนี่ย โอ้หดหู่จริงๆหดหู่จริงๆนะครับวันนี้ก็มีข่าวที่ไม่ดีมาอัปเดตกันเนาะ แล้วก็ ช่วงนี้เราก็เจอกับฝนนะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะ ก็อยากจะให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเรื่องราวของน้ำเรื่องราวของอะไรนะฮะก็มีข่าวแว่วๆมาว่าปีนี้เนี่ยฝนจะตกนานกว่าปกตินะครับซึ่งซึ่งถ้า ตามฤดูกาลเนี่ยประมาณนะ ปลายเดือนนี้นะ กลางกลางเดือนตุลาหรือว่าไม่เกินสิ้นเดือนตุลาเนี่ยก็ ก็ใกล้จะหมดฝนแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโหเราไม่มีวี่แววเลยนะตกหนักกว่าเดิมด้วยหลายๆพื้นที่ก็ น้ำเนี่ยระบายไม่ทันนะฮะน้ำท่วมอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ใช่แค่โควิด สิบเก้า นะครับซึ่ง ไอ้เจ้าโควิดเนี่ยเราอยู่กับมันมาจนผมว่าทุกท่านชินแล้วล่ะนะกลายเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะถ้าเจอใครที่ติดโควิดเนี่ยนะแต่ว่ามันยังมีอีกหลายโรคเนาะที่มากับฝนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ไม่ว่าจะ โรคหวัดเนี่ยตัวดีเลย นะหวัดเนี่ยนะครับเป็นแล้วก็ หายยากด้วยนะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันครับคุณผู้ฟังครับการพักผ่อนการดื่มน้ำนะฮะการออกกำลังกายแล้วก็การทานอาหารที่เป็นประโยชน์เนี่ยนะฮะ ส่งผลดีนะฮะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเนาะนะว่าไม่ได้เป็นอะไรง่ายๆนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันเอาละครับ episode หน้าตอนหน้าครับจะเป็นเรื่องราวของอะไรยังไงฝากติดตาม Social Refresh ของเรากันด้วยนะครับผ่านช่องทาง YouTube Channel ของเรานะครับ RMUTP Live แล้วก็ Facebook RMUTP Live เช่นกันนะครับรวมไปถึงช่องทางผ่านเว็บไซต์ด้วย onlive dot r m u t p dot a c dot t h วันนี้ผมณัฐวุฒิ เศษกำปังและ RMUTP Live Social Refresh ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ